จริงๆแล้วต้องบอกว่าที่ผ่านมานะครับเป็นศัลยแพทย์มาประมาณ10ปีนะครับก็คือเราก็อยู่ในวงการเรื่องของการเสริมหน้าอกนะครับตลอดเวลาเลยนะครับก็จะมีคนไข้ที่เข้ามารับบริการให้ดูแลเรื่องของการเสริมหน้าอกเนี่ยเยอะมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีคนไข้ครับพยายามบอกแบบปากต่อปากกันนะครับเพื่อนถามว่าทำที่ไหนทำกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับคนไข้ก็ไปบอกหรือว่าไปคอมเมนต์กันว่านมเนี่ยต้องมาทำที่หมอโน้ตนะอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นจุดที่บอกว่าแบบนมเนี่ยต้องหมอโน้ต เฉพาะหมอในเมืองไทยเนี่ยถือว่ามีความชำนาญด้านเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์เองต้องบอกว่าหมอแต่ละท่านเนี่ยที่ให้บริการด้านเนี้ยครับจะมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงเพราะว่าตัวคนไข้ที่เข้ารับบริการในรายหัตถการนั้นๆเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับเอาจริงๆเรามีกันตั้งแต่เรื่องของบริเวณตั้งแต่หน้าผากยันจรดปลายเท้าได้เลยนะครับความสวยงามหรือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแพทย์ไทยเราเนี่ยครับมีความเอาใจใส่ ละเอียดอ่อนแล้วก็ให้ความสำคัญในทุกจุดในการผ่าตัดจริงๆนะครับไม่ได้เฉพาะในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับในเรื่องของการทำงานการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับก็พยายามผ่าตัดแล้วก็ทำออกมาให้เหมือนจริงแล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดครับถ้าเทียบสัดส่วนนะครับระหว่างผู้หญิงกับสาวประเภท2นะครับในปัจจุบันก็ยังถือว่าผู้หญิงก็ยังเป็นกลุ่มคนไข้หลักนะครับที่มีจำนวนในการรับบริการเรื่องของการเสริมหน้าอกหรือแก้ไขหน้าอกเนี่ยสูงกว่าในกลุ่มสาวประเภท2นะครับหลักๆปัจจุบันนี้เลยนะครับก็จะต่างจากในช่วงประมาณสัก 5-10 ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยคนไข้ที่เข้ารับบริการเรื่องของหน้าอกส่วนใหญ่นะครับ เหตุผลหลักเลยนะครับก็คือเรื่องของความมั่นใจตัวคนไข้เองเนี่ยอยากได้ถึงความมั่นใจในตัวเองนะครับมั่นใจในการแสดงออกการแต่งตัวการใส่เสื้อผ้านะครับรวมไปถึงการออกงานหรือว่าถ่ายรูปต่างๆนะครับก็จะทำให้เสริมความมั่นใจเสริมบุคลิกภาพของตัวเองมากขึ้นอันนี้คือจุดประสงค์หลักสำหรับคนไข้ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมาที่เข้ารับบริการดังนั้นเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของความมั่นใจเนี่ยเทรนด์ในการเสริมหน้าอกหรือการปรับแก้หน้าอกเนี่ยก็จะเริ่มต่างจากในยุคอดีตนะครับในอดีตเนี่ยถ้าเราเคยผ่านช่วงนั้นมาเนี่ยเราจะมองว่าคนไข้เนี่ยเสริมหน้าอกต้องอย่างน้อย350 ซีซีขึ้นไป นะครับเสริมทั้งทีต้องให้ใหญ่เสริมไปเดี๋ยวก็ยุบอันนี้ก็จะเป็นประโยคที่พบกันได้บ่อยๆนะครับในกลุ่มคนไข้ที่เข้ามารับบริการเรื่องของการเสริมหน้าอกแต่ปัจจุบันเนี่ยตัวเลขเฉลี่ยของการเสริมหน้าอกนะครับก็ขนาดเล็กลงนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก250ไม่เกิน300 ซีซีแค่นั้นเองเพราะว่าเป้าหมายของตัวคนไข้นะครับเปลี่ยนไปเขาอยากได้ความมั่นใจในการใส่เสื้อผ้า ความกล้าแสดงออกความมั่นใจเวลาที่จะออกงานนะครับก็จะทำให้ บุคลิกภาพเขามั่นใจมากขึ้น มีหลายระดับเลยครับยากถึงแม้กระทั่งว่าคนไข้มาร้องไห้ เลยว่าแบบช่วยแก้ให้ทีช่วยทำให้ทีเพราะว่าไม่มีที่ไหนทำให้แล้วยกตัวอย่างเช่นเป็นน้องอายุยังไม่ถึง30เลยครับเสริมหน้าอกมาแล้วก็มีพังผืดไปรับบริการที่คลินิกแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็คุณหมอก็ฉีดยาสลายพังผืดเข้าไปในเต้านมให้ ซึ่งจริงๆแล้วหลักการตรงนี้เนี่ยถือว่า ไม่ได้เป็นถูกต้องตามหลักการทางการแพทย์การฉีดสารสเตียรอยด์เข้าไปในตัวเต้านมเนี่ยจะทำให้เนื้อเยื่อเต้านมฝ่อแล้วก็ผิวหนังบางลงหลังจากฉีดไปประมาณ1เดือนเนี่ยเต้านมเขาบางแล้วก็ซิลิโคนทะลุแตกออกมาเลยซึ่งตรงเนี้ยก็ถือว่าแก้ยากมากแล้วก็ น้องก็ร้องไห้มาเลยครับแล้วก็ไม่มีที่ไหนแก้ให้นะครับก็เข้ามารับบริการที่เราก็เลยต้องมีการผ่าตัดซึ่งการผ่าตัดก็ถือว่ายากเพราะว่าเนื้อเยื่อของเต้านมเสียหายไปหมดแล้วนะครับต้องมีการโยกย้ายเนื้อเยื่อรอบข้างนะครับมีการปลูกถ่ายย้ายเนื้อเยื่อเข้ามาเพื่อที่จะมา ตัดแต่งทรงให้เป็นเต้านมเหมือนเดิมนะครับก็ผลลัพธ์ถือว่าค่อนข้างดีนะครับน้องก็แฮปปี้มากๆครับ คือต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะเจอกันอยู่บ่อยๆในสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลต่างๆนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นความงามเรื่องของเสริมหน้าอกหรือหัตถการอื่นๆนะครับที่เราจะเห็นโฆษณากันค่อนข้างเยอะนะครับต้องบอกว่าที่ให้บริการจริงๆเนี่ยทั่วไปมีเป็นร้อยๆเป็นพันๆแห่งเลยในเมืองไทยแต่ถ้าเราจะไปมองว่าตรงไหนคือที่ได้มาตรฐานเนี่ยต้องบอกว่าในกฎระเบียบกฎหมายประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่ได้มีการขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนนะครับมันเลยทำให้มาตรฐานในการทำศัลยกรรมความงามเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานพยาบาลหรือตัวแพทย์เองนะครับที่ทำการผ่าตัดก็อาจจะไม่ใช่ศัลยแพทย์หรือแม้กระทั่งเราอาจจะเคยเจอหมอปลอมอันนี้อันตรายมากนะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวบทกฎหมายต่างๆที่มาตีกรอบให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคนไข้เองนะครับก่อนที่จะเลือกนอกจากดูราคานะครับบางคนอาจจะบอกว่าราคาถูกหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูหลายๆปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวศัลยแพทย์เองตัวหมอผ่าตัดว่าเป็นหมอจริงหรือเปล่าดูสถานพยาบาลด้วยนะครับว่าได้มาตรฐานไหม หรือว่าถ้าจะเอาปลอดภัยก็อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลระดับบนเนี่ยที่เป็นโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ย ก็มีเมืองไทยก็จะมีกฎหมายที่ครอบคลุมตรงนี้ชัดเจนว่าต้องเป็นแพทย์ที่ได้รับใบอนุญาตเท่านั้นต้องมีความปลอดภัยมาตรฐานของเขานะครับ ต้องบอกว่าเรื่องของการดมยาสลบนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าคนไข้มองเนี่ยจะเห็นว่าวิชาชีพแพทย์เนี่ยเราแบ่งเป็นหลายสาขาเนาะ แล้วก็สาขาของวิสัญญีแพทย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสาขาหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็มีการเรียนอย่างเข้มข้นเลยเพราะว่าวิสัญญีแพทย์เนี่ยของการดมยาสลบเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนไข้ในการผ่าตัดนะครับเพราะว่าจะต้องให้ยาตั้งแต่ก่อนผ่าตัดระหว่างผ่าตัดแล้วก็หลังจากพักฟื้นตอนผ่าตัดนะครับเพื่อให้คนไข้อยู่ในภาวะที่ปลอดภัยมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำบุคคลอื่นที่ไม่ใช่วิสัญญีแพทย์นะครับมาทำการดมยาสลบเนี่ยบอกเลยว่าไม่ปลอดภัยแน่นอนเอาจริงๆต้องลองถามดูแพทย์แต่ละคนเนี่ยที่ไม่ใช่วิสัญญีแพทย์นะครับก็ไม่มีใครอยากไปดมยาสลบยกตัวอย่างเช่นผมเป็นหมอผ่าตัดให้ผมไปดมยาสลบให้คนไข้ได้ไหมผมก็เลยบอกว่าอ่ะทำได้นะเพราะเราจบแพทย์แต่ก็บอกว่าอยากทำไหมคงไม่อยากทำเพราะว่าเราไม่ได้มีความชำนาญด้านนั้นจริงๆนะครับถ้าเรา คิดแบบเนี้ยเราคิดว่าตัวคนไข้เนี่ยเป็นญาติเราหรือว่าเป็นตัวเราเองเนี่ยเราก็คงอยากเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นวิสัญญีแพทย์ครับบุคคลอื่นไม่สามารถดมยาสลบได้ดีเท่าวิสัญญีแพทย์แน่นอนอันนี้เป็นสิทธิของตัวผู้ป่วยนะครับที่สามารถสอบถามและตัวสถานพยาบาลเองนะครับก็มีหน้าที่นะครับที่จะต้องให้ข้อมูลตรงนี้กับตัวคนไข้นะครับไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรือว่าปิดบังซ่อนเร้นเลยนะครับ คนไข้สามารถตรวจสอบตรวจเช็คถามข้อมูลทั้งหมดก่อนที่จะเข้ารับบริการนะครับแล้วจริงๆผมแนะนำว่าควรจะต้องถามด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าคนอื่นทำสวยที่นี่ไม่ได้แปลว่าเราไปทำแล้วเราจะปลอดภัยเหมือนเขาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวเราเองอ่ะก็คือเราก็ต้องเช็คให้ตัวเราเองนะครับทุกจุดก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับอย่าคิดว่าไม่มีอะไรแล้วปล่อยผ่านไปครับเพราะว่าจริงๆมันคือชีวิตเลยนะถ้าหลับไปแล้วไม่ฟื้นอะไรเงี้ยนะครับมันก็คือชีวิตเราเองครับก็จะเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับที่เวลาคนไข้เข้ามารับบริการเกี่ยวกับเรื่องของการปรึกษาเกี่ยวกับหน้าอกเนี่ยเราจะต้องถามนะครับก็คือเป้าหมายของตัวคนไข้นะครับเทรนด์ปัจจุบันนะครับก็จะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเทรนด์ในเรื่องของอยากให้รูปทรงออกมาดูแลดูเป็นธรรมชาตินะครับดูให้ไม่เป็นบล็อกไม่เป็นขอบนะครับดูและไม่ได้เหมือนที่จะทำมาเหมือนในอดีตนะครับไม่ได้ใหญ่ๆเบิ่มๆนะครับเสริมความมั่นใจเวลาแต่งตัวยกตัวอย่างเช่นคนที่เข้ามารับบริการในกลุ่มเช่นที่เราให้บริการกันบ่อยๆนะครับของผมก็อาจจะเป็นของกลุ่ม นางแบบนางงามนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยตัวเลขเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 200 ถึง 250 ซีซีแค่นั้นเองนะครับดาราหลายๆท่านหรือว่านางงามที่มีชื่อเสียงตอนนี้นะครับก็หลายๆคนก็ใส่แค่ 200 ก็ยังมีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตัวเขาต้องการแค่เสริมบุคลิกภาพแล้วก็เสริมความมั่นใจนะครับเพราะก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเน้นใหญ่มากแต่ต้องบอกว่าบางอย่างก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขฟิกได้เสมอไปนะครับคนที่1ใส่200คนที่2ใส่200ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไม่เหมือนกันพื้นฐานก็ขึ้นอยู่กับของตัวคนไข้แต่ละคนนะครับเดิมอาจจะมีเนื้อหน้าอกบ้างเวลาเสริมก็อาจจะไม่ต้องเสริมใหญ่มากหรือบางคนเนื้อหน้าอกน้อยมากนะครับอยากแต่งตัวให้มีหน้าอกดูมีวอลุ่มขึ้นอาจจะต้องใส่ใหญ่นิดนึงส่วนใหญ่ก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 200-300 ซีซีครับ สำหรับคนนะครับที่อยากสวยแล้วก็อยากประหยัดอยู่จริงๆแล้วนะครับ มันก็จะมีการรับบริการเรื่องของการเสริมหน้าอกในหลากหลายรุ่นนะครับแต่ละรุ่นของซิลิโคนเนี่ยก็จะราคาแตกต่างกันเนาะแต่แนะนำให้เลือกซิลิโคนรุ่นที่มีคุณภาพซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้ารุ่นที่มีคุณภาพแล้วราคาย่อมเยาเนี่ยก็มีอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นในโรงพยาบาลของเราเนี่ยที่เกษมราษฎร์ของเราเนี่ยราคาต้องบอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างจากคลินิกที่ได้มาตรฐานข้างนอกมากนักนะครับราคาเท่ากันเลยด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตัวคนไข้จับต้องได้จริงๆอยากให้เข้ามาปรึกษาแพทย์ก่อนว่ารุ่นไหนเหมาะสมกับเรานะครับแล้วก็คุณหมอให้คำแนะนำแบบไหน อย่างน้อยได้มีคำแนะนำของแพทย์ที่มีความชำนาญจริงๆเพื่อให้คนไข้ได้ไปประกอบการตัดสินใจนอกเหนือจากดูแค่ราคาอย่างเดียวนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กับความปลอดภัยของตัวคนไข้ครับ